พี่น้องที่เกียรติทั้งหลายเพราะการให้ของบรรดาซอฮาบะห์ในวันนั้นทำให้อิสลามเรารู้จักมาในวันนี้ถ้าวันนั้นเนี่ยถ้าตามคำพูดของนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถ้าคอดีญะห์ ถ้าสตรีหมายเลขหนึ่งของอิสลามคือคอดีญะห์บินคุวัยลิดลาลาตัฎฮียะห์ซัยยิดะห์คอดีญะห์ มากามะวะลัสตะกามะดดีนมาชาอัลลอฮ์ ลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์ถ้าไม่ใช่เพราะความเสียสละเพราะการให้ของอุมมุลมุมินีนคอดีญะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮาศาสนาอาจจะไม่เกิดศาสนาอาจจะไม่รุ่งเรืองถึงขนาดนี้ก็ได้แปลว่าศาสนาอิสลามที่รุ่งเรืองมาวันนี้เนี่ย หนึ่งในนั้นคือการเสียสละและการให้ของท่านหญิงคอดีญะห์ อุมมุลมุมินีนรอฎิยัลลอฮุอันฮายิ่งใหญ่มาก ลาลาตัฎฮียะห์ซัยยิดะห์คอดีญะห์ รอฎิยัลลอฮุอันฮามา กามะวะลัสตะกามะดีนคำพูดของนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดังนั้นพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายนั่นคือแม่ของเราแม่ของผู้ศรัทธาที่ทำตัวอย่างให้กับเราว่าต้องทุ่มเทและเสียสละเพื่อศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามัสยิดที่สันติที่สุดในโลกมัสยิดที่สร้างสันติภาพแหล่งสร้างสันติภาพคือมัสยิดุนนบาวีของนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหลังจากที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพยายามจะปลูกอิสลามที่มักกะตัลมุกัรเราะมะห์13 ปีปลูกยังไม่ขึ้นนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่หยุดแค่นั้นหันไปปลูกที่มะดีนะห์อัลมุนาววะเราะห์ พี่น้องครับนบีปลูกอิสลามครั้งแรกเริ่มต้นวาระแรกที่นบีทำก็คือปลูกมัสยิดฮะตอนที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสร้างมัสยิดบ้านตัวเองก็ยังไม่มีอยู่ มาชาอัลลอฮ์ สุดยอด การสร้างสังคมสันติภาพนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ได้คำนึงถึงบ้านของตัวเองไม่มีอยู่ตอนนั้นนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังอยู่ในบ้านของอบีอายุบอังซอรแล้วก็สร้างมัสยิด แต่พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายที่จะบอกกับพี่น้องก็คือถ้าบานูนัจจาร์ไม่ให้แผ่นดินนั้นทำมัสยิดอันนบาวีเราคงอาจจะไม่เห็นก็ได้มัสยิดอันนบาวีที่นำมาซึ่งสันติภาพณวันนี้บานูนัจจาร์บอกว่าลานัตลุบซะมะนะฮูอิลาอิลัลลอฮ์ซามินูนียาบานูนัจจาร์บอกมาราคาเท่าไหร่เราจะจ่ายแต่บานูนัจจาร์รู้ดีว่ามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีจะจ่ายได้กี่บาทมากนักถ้าขายกับอัลลอฮ์อาจจะจ่ายได้มากกว่านี้ประมาณนั้นนะประมาณนั้นถ้าขายกับนบีจะได้กี่บาทจะได้กี่ดิรฮัมแต่ถ้าขายกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยลานัตลุบซะมะนะฮูอิลลาอิลัลลอฮ์เราขอเสนอราคากับอัลลอฮ์ไม่ขอเสนอราคากับรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วราคาที่เขาได้ ไม่รู้เท่าไหร่ วันนี้กี่ล้านชีวิตที่ละหมาดที่มัสยิดอันนบาวีผมเชื่อว่าส่วนหนึ่งผลบุญอันนั้นคือบานูนัจจาร์ที่เขาได้รับมาชาอัลลอฮ์นั่นคือสิทธิ ประโยชน์ของคนที่วะกัฟ ทรัพย์สินของตัวเองให้แก่ศาสนาอิสลาม
วากาฟที่เราทำไป เป็นอามานในหนทางของอัลลอฮ์